แต่งหน้าเยอะก็ปังทำบุญด้วยอะไร
อ่ะ
แล้วเมื่อกี้เขามีสวดมนต์แล้วจริง
อ๋อ ทำบุญทำบุญด้วยอะไร
ๆเออ มี
มา
เคล็ดลับไหมในการดูแลตัวเอง
มีส
เพราะว่าเราทำงานหนักมากๆทั้งแบบเนาะซีรีส์เอ่ยเพลงเอ่ยแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ิ ใช่ ใช่ ครับ ครับ เทค
เวลาเหนื่อย
เคล็ดลับของดาวีคือนอน
ๆแล้วมีเวลาเหรอ
คือแต่ก่อนไม่มีเลยอะค่ะแต่ก่อนไม่มีเลยแล้วก็ตอนเนี้ยไม่ได้เลยตอนเนี้ยต้องนอน
อืม
คือทุกคนถามว่าทำไมเป็นคนไม่ออกกลางคืน
เหรออ๋อเรามีแบบชั่วโมงที่เราแบบ
ไม่เที่ยวใช่คือสมมุติว่านั่งนั่งคุยกับเพื่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพอดูนาฬิกาเหมือนซินเดอเรลล่าเลย
วันนี้ อืม
เหมือนซินเดอเรลล่าเลยตึ้ง4 ทุ่มกลับบ้านให้เต็มที่ได้แค่4 ทุ่มขับรถนั่งรถกลับบ้าน
จริงปะเรามีเคอร์ฟิวของเราเลยอย่างนี้เหรอชัดเจน
คนรถมารับค่ะ ใช่เรามีเคอร์ฟิวชัดเจนเลยก็คือแบบสมมติคุยคุยกันอยู่อย่างเงี้ยเออ4 ทุ่มไปก่อนนะสวัสดีค่ะไปเลยอย่างนี้เลย
หรอแปลว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีวินัยมากๆหรือว่าเฉพาะเรื่องนอน
เออ เฉพาะเรื่องนอนอย่างเดียว
เรื่องกินอะไรอย่างงี้ด้วยไงใช่ไหม
คือเรื่องนอนนี่สำคัญมากจริงๆเพราะว่าดาวีเนี่ยเป็นคนมีปัญหาเรื่องการนอน
อืม เหรอนอนยากเนี่ยเหรอคะ
คืนหนึ่งตื่นประมาณ100กว่าครั้ง
ใครเป็นคนนับเดี๋ยวก่อน
เพราะว่าไปทำ sleep test มา
อ๋อจริงเหรอ
ทุกคนจะขำหมอเลย
เฮ้ยจริงป่ะแล้วทุกวันนี้ดีขึ้นยัง
yes ไม่รู้ยังไม่ได้ทำ sleep test สองครั้งที่สองเลยแต่ครั้งแรกที่ไปทำมาเนี่ยก็คือไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ติดทำ sleep test ใช่ปะคะแล้วก็ให้คุณหมอวัดตื่นเช้ามาเขาก็มาแกะของแกะแกะตามเส้นเส้นเอาไว้ ผลปรากฏคือดาวิอะนอนนะรู้สึกว่าตัวเองนอนเถียงหมอด้วยว่าก็นอนไม่ได้ตื่นนี่ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่า เถียงหมอก็หนูใช่ก็หนูนอนดีก็เถียงหมอหมอบอกว่าแต่ว่าผลมันออกมาว่าสมองคุณอะตื่นขึ้นมาทำงาน100กว่าครั้ง
หมายความว่าเราไม่มี deep sleep อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ซึ่ง เราไม่มี deep sleep และเราก็ตื่น100กว่าครั้งซึ่งปกติแล้วเขาจะไม่เกิน10กว่าครั้ง
เฮ้ย
สำหรับคนปกติทั่วไปที่สมองตื่นขึ้นมาทำงานเองอะค่ะ
เฮ้ยเราแก้ยังไงอะคะ
กินยาค่ะ
หรอ
อือหือก็เนี่ยหนูก็เลยกลายเป็นเนี่ยซินเดอเรลล่า4 ทุ่ม
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็แต่เวลาเราถ่ายละครอะพี่มันแบบมันต้องเลิกกอง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มใช่ป่ะ
อืมมันบางทีมันตีสองอะไรอย่างงี้ก็มีไหม
หนูก็นั่งแบบ4 ทุ่มละ4 ทุ่มเลิกกองนะคะเลิกกองเลิกกองได้ไหมคะ4
อ๋อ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 
ทุ่มหนูต้องรีบไปนอน
อืมอืมอืม อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คืออยากจะบอกว่าการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก growth hormone ทุกอย่างมัน เหมือน เหมือนล่าสุดเจอเพื่อนเนี่ยเป็นผู้ชาย
อืม
บอกว่าแอบหลับไปแป๊บเดียวหนวดขึ้นแหละ
อ่า
ก็นี่ก็คือการเป็นบอกว่า
เออ
มันก็สำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการนอน
อืมเหมือนตื่นเช้ามาจะเป็นช่วงที่เอ้ยอยู่ดีคือหนวดมาเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ย growth hormone ทุกอย่างมันก็ซ่อมแซมก็นอนดีค่ะแล้วก็กินน้ำกินน้ำเปล่านะคะ
เออเออเออ อืม
น้ำเปล่านะคะน้ำที่เป็นน้ำเปล่าเนี่ยกินเยอะๆเลยค่ะ
<laughs> เออเออ
นาวิกินเยอะมากไม่เคยกลัวเลยเรื่องบวมตัวบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยกินไปเลยกินน้ำเยอะๆรู้สึกว่าผอมลง
อืม หรอ น้ำทีมงาน
ไม่ทันน้องเลยไม่ทันน้องอยู่นี่แล้วกินได้ไหมคะเนี่ย
น้ำ <laughs> กินได้เลยค่ะเต็มที่เลยโอ้โหจริงๆก็คืองานเยอะแต่ก็ต้องนอนให้มันแบบเพียงพอด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วก็กินน้ำเปล่าเยอะๆค่ะกินเยอะๆจริงๆอ่ะเยอะมากๆแล้วมันจะทำให้เราหนึ่งคือเราก็จะไม่หิวแบบ
เออ อืมอืม อืม
หิวแบบ ฟุ่มเฟือยหิวแบบหิวไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ เนาะอันนี้คือเป็นเคล็ดลับที่ตอนนี้ก็คือไม่ลับละนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำง่ายๆแล้วก็อย่าลืมฟัง MrDaydream มันจะทำให้แบบจิตใจสบายๆมันเหมือนเป็นที่พักใจของเราด้วยไหมเพลงเนี้ย
Yeah ใช่ใช่ที่พักใจค่ะที่พักใจ
เนาะ อืมอืมอืม